สวัสดีค่ะ NPU UPDATE สรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัยนครพนม มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ มหาวิทยาลัยนครพนมประชุมส่งข้อมูลเข้าสู่ระบบ The Sustainability Impact Rating 2026 ร่วมกันจัดอันดับมหาวิทยาลัยระดับโลก
มหาวิทยาลัยนครพนม โดยศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.ธวัชชัย สุประดิษฐ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนม เป็นผู้ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลสารสนเทศ และยืนยันการส่งข้อมูล Submission เข้าสู่ระบบฐานข้อมูลของ Times Higher Education ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ซึ่งในปีนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการประเมินใหม่ ภายใต้ชื่อ The Sustainability Impact Rating and Network โดยมุ่งเน้นวัดผลการดำเนินงานของสถาบันอุดมศึกษา ที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์กรสหประชาชาติ UN SDGs ซึ่งมหาวิทยาลัยนครพนม มีเป้าหมายเพื่อยกระดับมาตรฐานการดำเนินงานของมหาวิทยาลัย ให้สอดคล้องกับเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน และเสริมสร้างศักยภาพสู่เวทีการจัดอันดับระดับนานาชาติต่อไป
มาต่อกันที่ข่าวต่อมาค่ะ มหาวิทยาลัยนครพนมจัดกิจกรรมดนตรีในสวน HM Song บรรเลงเพลงของพ่อ เฉลิมพระเกียรติ 5 ธันวาคม 2568
มหาวิทยาลัยนครพนมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายพระราชสมภพ วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ภายใต้กิจกรรม ดนตรีในสวน HM Song บรรเลงเพลงของพ่อ ประจำปี 2568 เพื่อส่งเสริมงานด้านทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมของคณะครุศาสตร์ และยกระดับศักยภาพด้านการจัดการแสดงดนตรีของนักศึกษา
และข่าวต่อมา มหาวิทยาลัยนครพนมปั้นเชฟรุ่นใหม่ในโครงการ Master Thai Chef Program รุ่นที่ 2
ศูนย์ฝึกมหาวิทยาลัยนครพนม โดยศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจ UBI ร่วมกับวิทยาลัยการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมบริการ เดินหน้าจัดอบรมโครงการ Master Thai Chef Program รุ่นที่ 2 ต่อเนื่อง หลังเปิดหลักสูตรและดำเนินการไปแล้วในระยะที่ผ่านมา โดยมีระยะเวลาการอบรมประมาณ 1 เดือนกว่า เน้นเสริมทักษะการเป็นเชฟมืออาชีพ ผ่านการเรียนรู้แบบออนไลน์และออนไซต์ ผู้เข้าร่วมได้ลงมือทำอาหารจริงกว่า 50 เมนู ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ พร้อมการสอนจากเชฟผู้เชี่ยวชาญตัวจริงในวงการอาหารไทย เพื่อพัฒนาฝีมืออย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ โครงการยังเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมเข้ารับการอบรม โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย พร้อมรับประกาศนียบัตรเมื่อสำเร็จหลักสูตร สามารถต่อยอดเพิ่มโอกาสทำงานในสายอาชีพ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงสามารถนำความรู้ไปพัฒนาธุรกิจด้านอาหารของตนเองได้ในอนาคต
และนี่คือสรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัยนครพนมจาก NPU UPDATE สวัสดีค่ะ